ครับมาดู ครับนักข่าวไทยรัฐครับผม ไทยรัฐทีวีครับช่องสามสิบสองครับมาสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ กำนัน กำนันผู้ใหญ่บ้านครับ กำนันพงษ์ระพีรักพาครับนี่
ครับหลังจากเอ่อ ครับเนาะ อ่าหลังจากที่ระดับน้ำสูงขึ้นเนี่ยทางเอ่อทางกำนันหรือว่าผู้นำชุมชนเนี่ยมีการเฝ้าระวังยังไงบ้างครับ
ครับก็ คือการเฝ้าระวังนะครับ ช่วงนี้น้ำขึ้น มากนะครับ น้ำมาแรงเลยช่วงนี้
ครับ
ซึ่งครั้งก่อนก็ขึ้นมาครั้งหนึ่งแต่ว่า ก็ได้ลงไปแล้ว แต่คราวนี้มาอีกแล้วรอบนึงซึ่งตอนนี้มาหนักกว่าเดิมอีก
ครับ
ซึ่งทางฝ่ายปกครองของเราก็มีการจัด เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองมาดูแลทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ บุตรหลานที่มาเล่นน้ำนะครับ ได้เกิดอันตรายหรือเกิดอุบัติเหตุจากน้ำท่วมในครั้งนี้ครับ ซึ่ง คาดว่าความเสียหายน่าจะมีมากนะครับ ซึ่งคาดว่า
เอาเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
นาข้าวของ เกษตรกรในตำบลหินโคนนะครับ ซึ่งรวมทั้งตำบลคงรถอำเภอห้วยแถลงด้วย จะ เสียหายเป็นวงกว้างครับ ซึ่งตำบลหินโคนก็คาดว่าจะเสียหายประมาณ ห้าพัน ไร่นะครับ
ตอนนี้นะครับ
ซึ่งครับ ซึ่งตอนนี้ ทางผมและผู้นำชุมชนก็ได้สำรวจส่งไปให้กับ ทางเขตอำเภอ สำรวจแล้วก็ รายงานให้ทางจังหวัดได้รับทราบต่อไปนะครับ
มีบ้านเรือนชาวบ้านได้รับความเสียหายหรือว่า เสียหาย
คือตอนนี้ ตรงนี้มันเป็นพื้นที่พื้นที่ต่ำนะครับ
ครับ
ซึ่งบ้านเรือนส่วนมากจะอยู่ที่สูง
เออ
จะไม่ได้รับความ กระทบหรือว่าความเดือดร้อนจากภาวะน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับ ซึ่ง ก็ มีไม่มากส่วนมากจะมีคนที่เขา ย้ายบ้านมาอยู่กับนานะครับ จะมีอยู่สองหลังคาเรือนที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งจะ เข้าบ้านไม่ได้เลย ก็ต้องใช้เรือนะครับ ใช้เรือในการเดินทางเข้าบ้านตัวเองครับ
แต่ก็ส่วนมากก็จะเป็นเอ่อเป็นนาของชาวบ้านที่ได้รับความเสียหาย
ใช่ครับ
ตอนนี้ขึ้นมาเป็นห้าพันประมาณห้าพันไร่แล้วนะครับ
ประมาณห้าพันไร่ครับ ครั้งก่อนที่ผมสำรวจไปจะอยู่ประมาณสามพัน
อืม
ตอนนี้คิดว่า ประมาณห้าพันกว่าไร่ครับที่ได้รับความเสียหาย ซึ่ง คาดว่าจะไม่ได้เก็บเกี่ยวเลยในปีนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งเกษตรกรก็เสียใจอยู่นะครับ เกี่ยวกับเพราะว่าน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับ ซึ่งก็เห็นใจนะครับ ส่วนมากก็ จะได้รับผลกระทบทุกพื้นที่นะครับ
ครับนี่คือสัมภาษณ์จากช่องไทยรัฐทีวีครับผมช่องสามสิบสองครับผมสัมภาษณ์กำนันพงษ์ระพีรักพาครับผม กำนันตำบลหินโคนครับผม
พอมามันเลยขนาดนี้
นี่ครับเป็นบรรยากาศสดๆที่นักข่าวสัมภาษณ์กำนันพงษ์ระพีรักพาครับกำนันตำบลหินโคนครับ อ่า นี่ครับมาทำข่าวน้ำท่วมครับ
ของอบจครับถนนสายคิงกระทิงหินโคน ไม่ได้คำเลย
ได้อยู่แล้วมันสิเลิกหม้องนี้กับเลิกช่วง
ถนนก็น่าจะเสียหาย
ช่วงไอ้
ช่วงที่ตอนตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่า
ช่วงหม้องปลาไหม
ตรงไหน
เลิกปลาตรงนี้
ประมาณกิโลกว่าแล้วครับ แล้วก็ ระยะทางที่ท่วม น้ำลงถึงจะมาสำรวจครับ กิโลเศษละประมาณกิโลกว่าๆเกือบกิโลครึ่งนะครับเอาสองกิโล เดี๋ยวผมจะไปฝั่งโน้นอีกจะมีฝั่ง ฝั่งฝั่ง